สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตุ้มโฮมครัวกลางแล้วค่ะ
แก๊สนี่แหละ
ของโปรดลุงพลมีอะไรทุเรียนนะคะ
มันมีน้อยครับจะแบ่งก็เกรงใจ
ลองกินเลย
เบิ้งตาละเลยตาพ่อกับตา
กลัว
เออมาห้อง
บ่
กลัวพวกเจ้ากินแล้วบอกโอ๊ยพอกระเทิน
มัน แตง
เอาเจ้าสมร
ตามสบายเลยค่ะคุณลุง
วันนี้มีเมนู
ตำถั่ว
ตำบักถั่วนะครับ
ยายมีของกินแล้ว
ปูทอด
อืม
ไข่เจียวแล้วก็แกงไทยนะยาย
ปาดขวนมันไปกินทุกน่ะ ปาดขวน
แกงแกงหมู
แกงหมู
ปาดขวนน้ำมะฮุงน่ะบ่มบ้านภาษาบ้านเฮาให้ยางมันออก
แกงหมูนะครับ
อืม
บ่มะฮุงกินทุกนั้นแล้วปาดขวนมัน
อันนี้มันมันเป็นกระปูดองมันว่านะแม่นี่บ่นี่
แม่นหรอวะ
ว่ากระปูดองมันว่า
ดองแล้วเราว่าดองเขาก็ดองน้ำได้เหรอ
กระปูดองมันว่าเอามันเอาลงมา
มาหุงอยู่อันทางกูซ่าเลย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
อืม
ว่าไงก็ลุง
เขาเอาลงอีกบ่เขาเอาลงอีกก็ได้
เอา ต้องกินน้ำด้วยเหรอพี่บ่าว
อ๋องั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะอยู่ตู้เย็นแป๊บนึง
น้ำมาเย็นมาเลยป่ะน้ำมาเย็นไม่มีป่ะ
เพราะท่านเย็นดอก
สวัสดีค่ะคุณออนอะไรนะ
เอา จะเหี่ยวไปไว้แต่นั้นเจ้า
<laughs> หัวเราะลุงเหรอ
ลุยมาเลยนะครับเด้อ
ไปไว้
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ยา ยาชี้ค่อยปักให้เราเด้อลุงกันน่ะเด้อ
จ้า
ของ เอฟ ซี มันนั่นน่ะกับของลุงจิมพันแปดก็ไปปักให้เราเด้อต้นละเก้าร้อย
จ้า
ก็เมื่อเช้าอีกต้นละร้อยปักแล้วเรียบร้อย
เออเอามันไม่แก้
สาธุเด้อเด้อ
ยังไม่เย็นค่ะเพิ่งใส่
เออแบบนี้แหละมามาแบบนี้แหละเอาสวยมากอาจารย์มา
วางไว้นะ
ลุงวาง
มาพี่บามา
มา
ถามหาว่า
แม่
เอ่อขึ้นไลฟ์หรือว่าทำคลิป
นั่งทางฝั่งโอ้เด้อเจ้าเด้อ
เออ
อย่ามานั่งใกล้ข่อยเด้อเจ้าสีมาละลายความหล่อเขาบ่ได้เด้อ เอาเตียงหมาเจ็บคอเลย
ลุงจิมกับไฟเจ้าไว้ชิเลอร์ กับไฟหาย
อ่ะป้าแตนมากินมานี่
มามาเดี๋ยวป้าจะมาป้ายังไม่ได้มาถึงเลย
บอก เอานั่งผมเลยพี่บาง
ป้าลงมาป้ากันย้างเลยแบบพูดเลย
พี่บางนั่งผมนะ
กับไฟเด้
ให้ให้มันนอกแล้วเฮาคือหมาเด้อมันนอกเด้อเราเฮาเนาะคือลีได้เราเฮาเนาะ เมื่อน่ะเขาจะตกใจเขาจะหันปั๊บเลย
ฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะ
เออโอ้อยู่นี่ละโอ้โอ้โอ้เรียก
ไปยืนคนละฟังเนี่ย
ยืมของโอ้เหรอ
เฮ็ดหยังน่ะยายนั่น
ยุ่งตอด
เรียกให้เราบอกเฮ้ย
โอ้ยยุ่งเข่าผทุงลาบานี่
โอ้เลย
ยุ่งกัด
เอาบ่แม่นน้ำมันบ่เนี่ย
มีน้ำเอากระปุกมาซื้อ อันนี้ก็หนึ่งแดงมา
มาแม่ลุงวาง พี่พี่มานั่งนั่งพี่ไปไปบังความรอไปไปพี่
โอ้ยเสือควมรอไหวแล้วบัดทีนี้
กระปูมันเจอที่สี่ห้าตัว อ่าน่ะยี่ห้อน่ะกระปูเอามาจากสี่ห้าตัว
มาได้ซีกินข้าวครับ
นะ
โอ้ยปลาทูตัวใหญ่
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ
เขาใส่
อย่าดูเพลินนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยดูโฆษณาให้ยายด้วย แล้วฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ เอฟ ซี
มันไข่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
โอ้ยไข่ไม่ได้ไข่แล้วเนี่ยไข่ให้หน่อยมือไข่นี่นี่มันไข่ไม่ได้มันมืดนี่ลุงวาง
จับน้ำมันนะเบิ่ง
โอ้ได้ไหม มันบลื่นนี่แหละมือน้อยมันแบบติดลูกมันไม่ได้มันจะเจอ
ตอนนี้ลุงก็จะทานข้าวแล้วนะคะ พักงานแล้วนะคะ
เข้ามาเข้ามา
กำลังจะทานข้าวแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็รอป้า
ไปแช็คได้ยัง
ได้แล้ว
นี่
เออได้แล้ว
เอากินไหม กินกินแล้วป่ะ
ตุ้มโฮมครัวกลางนะคะ
อันนั้นต้มอะไรนะ
ต้มหมูครับ
กับลุงพลนะคะ
เอามาต้ม
มากินข้าวกับคุณลุงนะคะ เอฟ ซี นะคะ ทุกคนเลยนะคะ มากินข้าวกับลุงพลเด้อ
เพราะว่าเจ้าเฮ็ดต้มมันบ่มีซ้อนเนาะ
กับข้าวมีอะไรมั่งดูเอาเองนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย อ๋อมีต้มหน่อไม้ด้วยนะคะนี่
ก็ริวตา
เอาเลยค่ะ ตามสบาย
ลืมใส่พริกว่ะ
กิน
โอ้จะกินน้ำจิ้ม
มาแม่นให้คุณเจ้าเหรอ
บ่ดิ อุ้ยทำไมมีดังก๊อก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 ยากใส่อะไรอ่ะ
เอาปูเนี่ยประจำให้ประจำให้
ผมว่าอยู่ทำไมมันดังก๊อกก๊อก
บางคนบอก
เสื้อกระปูดอง
เอาบางคมหล่อ
อันนี้กระปูดองใช่ไหม
ลุง เอาลงข้างล่างดีไหม ข้างหลังสอง
อย่าบอกคนอื่น
ไม่ใช่
ตัวเองแหละ
กินแล้วนะกินอะไรลุงเยี่ยม
โคโค่โค่เอาด้วยต้นนี้อะไร
เดี๋ยวแล้ว
ปลาร้า
ใส่นี่เลยบอกยะ
หอม สองบ้านสามบ้านนะกินปลาร้านะ
รถไปไหมล่ะตอนนี้รถหมดแล้ว
นี่ไงไม้หม้ออยู่เลย
นี่นะคะ ตุ้มโฮมครัวกลางนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตุ้มโฮมครัวกลาง
ปลาร้ามาจากไหนเนี่ย
ไหน
ปลาร้า
เอามาจากอุดร
โอ้โหปลาร้ามาจากอุดร
อะไร ดีทาดอน
ปลาร้านี่นะ ปลาร้าหรือหรือ
ตุ้มโฮม
ขนมจีนก็มี กินเลยเด้อ
จ้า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  กินแล้ว กินเลยแล้วนั่นน่ะ
เอาเลยเอาเลยตัวของคิดเอามาไป
โอ้เดี๋ยวไปเรียกพ่อคนก่อนนะ
ครับเออพูดนะโอ้ยตรงนี้ จุจุจุอาจารย์
กิตุลาว
ตู้สิแม่
เมื่อกี้นี่คอย
จุจุจุ
มาตุ้มโฮมครัวกลางนะ เอฟ ซี
ยาที่จะตำได้ยังไง
ข้าวกับลุงพลนะคะ
เนี่ย
มีกับข้าวเยอะแยะเลยนะคะ
ผู้ดองซีดอามา
ครับยังอีกจะใส่อ่ะ
ฮะ
จะใส่ยังอีกมันเนี่ย
ผงชูรส
ใส่ยังอีก
ปลาแดก
ปลาแดก
ใส่อีก
เบิร์ด
น้ำปลาไม่ใส่บ่
ไม่ได้เสิร์ฟ
โอ้ย
มันเป็นอะไรมันจางบ่
ถามจน
ตัวยามันเทียมพอแล้ว เพื่อจะน้ำปลากับอะไรยาไม่ได้
คนรับคนรับ
เข้มเลิกบ่อยู่
ตุ้มโฮมครัวกลางเด้อเอฟ
กินโลดเอากินกับปุ้น
ซี
กินโลดได้
เอาเขาเนี่ยจะปั้นหนึ่งแม่
เอาเลย ในโชว์น้ำลุงนะแกงมันยังไหล
เอาเอาเลยเอาเลย
ยกยังไง
โอ้
เข้าไปแล้วมันไว้ละ เอาไหมก็จะแบ่งให้เจ้า
นี่ยัง นี่
ก็จะแบ่งให้เจ้ามันเหรอ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้า
เอาไปเลยมั้งกินข้าว
เอาไปแล้ว มาแล้ว
ไปพ่อไปป่ะ
ยังไงพกมาแล้วเนี่ย
ถ้าบเอาเอาเครื่องมาให้เนี่ยญาติมาม่าอยู่ไปยึดโทรศัพท์คนมาน้ำนี่ โอ้ของคนเลยยึดมาเลย
หมื่นผู้ได้น่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
โอ้นี่บ่จุ
เฮ้ย
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พร้อมได้นี่เด้อเอา